สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Virtual Gamer นะคะ และวันนี้เราจะมาพูดถึง 15 ชุดยูนิฟอร์มสุดเท่ของเหล่าตัวละครจากวิดีโอเกมที่คุณชื่นชอบกันค่ะ บางทีเราคิดว่าตัวละครในเกมนี้เวลาจะทำอะไรและสวมชุดอะไรนั้นก็ดูดีไปซะหมดจริงๆ ไม่เพียงแค่ดูดีเท่านั้นนะคะ พวกเขายังมีความสามารถที่เก่งกาจหลากหลายด้าน จนเหล่าเกมเมอร์หลายคนมีตัวละครเหล่านี้เป็นไอดอลประจำกายกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีชุดไหนกันบ้าง Dante จากเกม Devil May Cry เริ่มแรกเลยจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากเขาคนนี้ ตัวละครที่เด่นทั้งเรื่องลักษณะ อุปนิสัย รวมไปถึงชุดโค้ทสีแดงประจำกายของเขาที่ใครหลายๆคนอยากสวมใส่ และเมื่อเห็นแล้วจะต้องร้องอ๋อกันค่ะว่า เขาคนนี้คือ Dante ตัวละครเอกจากเกม Devil May Cry นั่นเอง ซึ่งชุดยูนิฟอร์มของเขาที่โดดเด่นและโด่งดังที่สุด ทำเอาเกมเมอร์หลายคนจดจำได้นั้น ก็คงเป็นชุดจากเกม Devil May Cry 3 ขนาดชุดยูนิฟอร์มของภาค DMC ยังสู้ไม่ได้เลยค่ะ นับว่าเป็นบุคคลที่ใครหลายคนมองปุ๊บก็นึกถึงเลยจริงๆ Aya Brea จาก The 3rd Birthday และ Parasite Eve เธอคนนี้เป็นอีกตัวละครที่มัดใจหนุ่มๆ แถมยังเป็นตัวละครในตำนานที่หนุ่มๆเห็นแล้วต้องเรียกชื่อเธอออกมา เธอคนนี้โดดเด่นในเรื่องของการต่อสู้ด้วยการใช้มือและชุดที่เธอสวมอยู่นั้นเป็นชุดโอเปร่าสีดำ ชุดนี้ถือเป็นชุดแรของหนุ่มๆหลายคน นอกจากชุดปกติแล้วทำให้สาวๆอยากลองสวมชุดนี้บ้างเลยทีเดียว
Why ask us?
The Turks ในเกม Final Fantasy ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่เหล่าสาวก Final Fantasy ตรึงตราใจ สำหรับชุดคลาสสิกอย่างชุดเติร์กคงจะคุ้นเคยจากตัวละครที่มีชื่อว่าเรโนหรือตัวละครที่มีชื่อว่ารูท สองคู่หูคู่ฮาจากกลุ่มเติร์กที่วันนี้ชุดสูทของพวกเขากลายเป็นชุดคลาสสิกสำหรับชาวเกมเมอร์ที่มองแล้วต้องพูดว่าเท่อย่างแน่นอน
Mother schmother. It's Jenova's friggin' hat.
Put your hands.
Ada Wong จากเกม Resident Evil
Following a lady's lead just isn't my style.
เป็นอีก หนึ่งตัวละครที่ใครหลายคนต้องยกนิ้วให้เธอคนนี้ เอดาเป็นสาวจีนในเรื่อง Resident Evil ซึ่งชุดของเธอนั้นใน Resident Evil 4 เป็นชุดกี่เพ้าสีแดงที่ดูโดดเด่นที่สุด แถมแฟนเกม Resident Evil คงจดจำสาวคนนี้ได้อย่างขึ้นใจ ด้วยความสามารถและความเจ้าเล่ห์ของเธอนั้นทำเอาหนุ่มๆหลายคนติดเธอจนงอมแงม Dudley จากเกม Street Fighter เขาคนนี้คือ Dudley เป็นตัวละครนักมวยคลาสสิกระดับโลก ซึ่งเป็นตัวละครที่มีฝีมือไม่ใช่น้อย ทั้งทักษะความสามารถ และชุดฟอร์มที่เขาใส่เป็นชุดฟอร์มประจำตัว แถมยังมีนวมประจำพระองค์อีก ไม่ธรรมดาจริงๆ Bayonetta จากเกม Bayonetta สาวแว่นในชุดหนังสีดำพราวเสน่ห์ มาพร้อมปืนคู่ใจที่ถูกดีไซน์ออกมาได้อย่างลงตัว ชุดของเธอคนนี้เป็นที่นิยมในบรรดานักแต่งคอสเพลย์จากทั่วโลก แถมรองเท้าของเธอนั้นยังเป็นรองเท้าส้นสูงที่ดูเจ๋งขั้นเทพ นอกจากชุดที่สวยงามดึงดูดสายตาแล้ว ยังดูเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใครอีกด้วย Vivianne จากเกม Dragon Age
You know such rudeness.
เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใคร หลายๆคนแอบปลื้ม
My lady, you're the ruling party in this unfortunate affair.
ด้วยชุดของนักเวทผู้วิเศษสีขาว
What would you have me do with this foolish
ทั้งดูมีเสน่ห์และสุดอลังการ
man?
แบบนี้
And this, Marquis, is why one must always be courteous to one's fellow.
มองดูแล้ว กลับนึกถึงอีเดียใน Final Fantasy VIII ยังไงอย่างนั้น แต่เธอคนนี้กลับไม่ธรรมดาตรงที่เจ้าหล่อนมีเสน่ห์ดึงดูดไม่ว่าจะตอนสู้หรือตอนใดก็ตาม
Someone be a dear and clean this mess up.
Mr. Marston, how the
John Marston จากเกม Red Dead Redemption เป็นจอมโจรที่แต่งตัวดูสะอาดตา ซึ่งใครหลายๆคนมักชมเขา แต่ก่อนที่เขาจะมาเป็นจอมโจรนั้น เขาเคยเป็นผู้ทำความสะอาดตามชายแดนในช่วงปี 1900 มาก่อน จึงไม่แปลกเลยที่เขาคนนี้จะได้รับสมญานามผู้รักษาความสะอาดในคราบโจร
It's always been there. I just.
Elizabeth จากเกม BioShock Infinite เธอผู้นี้มีชะตาชีวิตคล้ายๆกับลาพันเซล เป็นหญิงสาวที่ถูกขังอยู่บนหอคอย ซึ่งชุดของเธอนั้นเป็นชุดที่ใครหลายคนจดจำ
You think a dunk in the river's gonna change the things I've done?
ได้ ชุดของ เธอเป็นชุดสไตล์ คอเซ็ตชุดรัดรูปที่
Let's get out of here. I mean,
มองดูแล้ว
these doors of yours, they're all tears, right?
อาจจะผิด รูปแบบ
Well, open one up.
ไปนิด
Open one up to Paris. I want to be shut of all this.
Agent 47 จากเกม Hitman เป็นตัวละครที่สวมชุดคลาสสิกไม่ว่าเกมไหนก็มี โดยเฉพาะเขาคนนี้ ไม่ใช่แค่การแต่งกายที่ดูโดดเด่น แต่ความเป็นมาของเขาก็ใช่ย่อยเหมือนกัน Phoenix Wright จากเกม Phoenix Wright Ace Attorney Dual Destiny ถือว่าเป็นอีกหนุ่มป๊อปสำหรับแฟนเกม 3DS ช่วงก่อนหนุ่มคนนี้กระแสดังมากในโลกโซเชียล เขาเป็นผู้พิพากษาที่ไม่เคยเกรงกลัวใคร ชุดของเขานั้นเป็นชุดสูทสุดคลาสสิกที่แอบดูดีแบบเรียบๆ แถมยังมีทรงผมที่ดูเป็นเอกลักษณ์จนคนมองติดตา Triss Merigold จากเกม The Witcher เธอผู้นี้เสมือนนางฟ้าในดินแดนยุคนีโอคลาสสิก ชุดสวมใส่ของเธอนั้นดูสะดุดตาและคงความเป็นตัวเธอ ทั้งชุดที่เธอสวมใส่และความสามารถที่ไม่เหมือนใครนั้นทำให้เธอดูดีและโดดเด่นในทันตา
Lead the way.
Lightning จากเกม Final Fantasy นางเอกสาวขวัญใจหนุ่มน้อยใหญ่จากเกมสุดแฟนตาซี
Yeah. Only 13
สำหรับชุด ของเธอนั้นออกแบบมาได้อย่างเท่ดุดัน
Snow,
สมกับ เป็นนักรบหญิงผู้กล้า
it's been a long time.
หาญ
You know what I am,
ด้วยหน้าตาทรง ผมที่ดุดันจนทำให้
and you know what I want.
The legends had told of her
ชุด นี้ดูเหมาะและเข้ากับเธอมาก ไม่ว่าจะเป็นภาคไหน
banisher of darkness,
ชุดของ เธอก็ยังคงคอนเซปต์เป็นนักรบหญิงที่ดูแข็งแกร่ง
bringer of
หาก ใครได้สวมใส่ก็คงจะดูดีไม่แพ้กัน
She'd come at the end of guide our souls to salvation.
Knights of the Round Table หรืออัศวินโต๊ะกลม จากเกม The Order 1886 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่หลายคนกำลังจับตามองสำหรับชุดองครักษ์ของพระราชินีหรือชุดของเหล่าอัศวินโต๊ะกลมในตำนานกษัตริย์อาเธอร์ หลายครั้งที่เหล่าเกมเมอร์อาจจะเห็นชุดองครักษ์หรืออัศวินมากมาย แต่สำหรับคราวนี้คงต้องขอยกนิ้วให้กับชุดของอัศวินโต๊ะกลมในเกม The Order เลยก็ว่าได้
This matter should be brought before the council.
King จากเกม The King of Fighters เป็นตัวละครที่หลายคนรู้จักสำหรับเกมในตำนานอย่างเกม The King of Fighters นี้ คงจะจำกันได้กับตัวละครที่มีชื่อว่า King หลายครั้งที่เขาออกมาต่อสู้ ทุกคนจะต้องสะดุดตากับชุดของเขาในแต่ละภาค และในครั้งนี้เป็นชุดแรหรือชุดบาร์เทนเดอร์ที่มีคนพูดถึงมาก ยิ่งมองก็ยิ่งรับรู้ถึงความผิดปกติของชุด โดยเฉพาะกางเกงที่เขาสวมเหมือนเป็นการเอาชุดของไทยกับยุโรปมารวมกัน ซึ่งมองดูแล้วแปลกตาเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ 15 ชุดยูนิฟอร์มสุดเท่ของเหล่าตัวละครจากวิดีโอเกมที่คุณชื่นชอบ มีชุดไหนที่เพื่อนๆเห็นแล้วชอบกันหรือเปล่า ขอบอกเลยค่ะว่าผู้พัฒนาเกมนั้นใส่ใจในรายละเอียดเรื่องชุดของแต่ละคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ บางคนเห็นแล้วถึงกับจำได้ขึ้นใจเลยว่าใคร แถมชุดเหล่านี้ยังเป็นชุดที่แฟนเกมหลายท่านชื่นชอบและนำไปครอสเพลย์กันไม่น้อย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่ามีชุดที่เท่กว่านี้สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้พวกเราคงต้องขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ